สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีครั
ค่ะ
บ พบกับเราอีกแล้วครับในรายการ รายการอะไรลูก
แล้วงับปะงับกาวิลีวีวีวี
<laughs> แฮร์รี่รีวิวเหรอเอาขอเดี๋ยว อ่าขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนชื่อรายการเป็น Harry Hasan Review แล้วกันนะครับ ได้ไหม เออ มีหนูมาด้วยอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อรายการเอาใหม่นะเอาใหม่นะ อ่ะสวัสดีครับพบกับรายการแฮร์รี่
ค่ะ วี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 
ฮาซัน
ชา
รีวิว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 ว
วีวี
ิ
วีวี
ว โอเค อ่ะวันนี้ก็เป็นควันหลงนะครับจาก นัดที่ทีมชาติไทยนะครับ เอาชนะคีร์กิสถานไปในเอเชียนคัพที่กาตาร์นะครับโอ้โหมัน ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันปลุกศรัทธาแฟนบอล ปลุกพลังให้เรากลับมาแบบว่าเชื่อมั่นในทีมชาติของเราอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยไปนี่เลยครับ ไปวอดวายที่ warrix มา
บุเรีมา
นี่อ่าวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ
นี อลิวี
อ่าครับผมมานี่นะครับ เราจะมารีวิวนี่เลยโอ้โหได้มาเยอะมากเลยวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุดครอบครัว ชุดของฮาซันก็มีนะครับ
โอ
เป็นเสื้อเด็ก แล้วก็
ชมี
มีใช่ใช่ลูกใช่
ชะชะ
โอเคโอเค ใกล้ไปใกล้ไป ทีมชาติไทยฤดูกาลปัจจุบันเลย ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวนี้จะมา
อิชิ
รีวิวให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่
ตาบะ
warrix จัดหนักจัดเต็มลดหนักมากๆเลยครับ
ได้ดี
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แต่ละถุงนะ มีอะไรกันบ้าง นี่เลยฟิงอ่าอันดับแรกก็นี่ครับ วัดวายไปเนี่ย เท่านี้ครับผม
อันนี้
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราด้วยนะครับ นั่งอยู่ทางด้านนู้น ฟิง อ่ะโอเคครับนี่เป็นชุดครอบครัวแล้วครับฮาซันมาถือหน่อยลูกฮาซันมาถือหน่อยครับ มีชุดของใครกันบ้าง อันนี้ของฮาซันฟิง อ่าเดี๋ยวให้ฮาซันใส่ลองให้ดูนะครับฮาซันถือไว้ฮาซันถือไว้ครับนี่ก็มีตัวนี้ครับเป็น เสื้อของเด็กนะครับ
เด็ก
ตามป้ายก็ตัวนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็ได้ ส่วนลดกันมาจัดหนักจัดเต็มเลย
เป
ฤดูกาลที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ สีม่วงนี่
ชิ
ก็ใส่เป็นชุดครอบครัวได้เลย
ชิมู
ใช่สวยงามมากครับ
ขนะมามา
แต่ละตัวใช่ครับ
คาลิปุ๊
นี่ไทยแลนด์ปูนปูน
โช โชคาลิปุ๊ปุ๊
อ่าไทยแลนด์ปูนปูนใช่ไหมลูกนี่ครับ ตัวนี้ก็ป้ายพันสองเก้าสิบนะครับ ไซส์ สอง แอล
ช
เป็นเกรดแฟนบอลนะครับ
โคเอ เปเปเกคาร์โบ
เกรดแฟนบอลสวยงามสีม่วง
ชิโม
ส่วนรายละเอียดของตัวเสื้อนั้นเราไม่พูดถึงนะครับ
นะ คูคู
ก็จะรีวิวรวมๆเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
โคปะนี
โอเคชุดครอบครัวก็มานี่ครับ สีม่วง เดี๋ยวให้ซันใส่ลองให้ดูเนาะโอเคอ่ะเก็บไว้ก่อนโอเคซันมีอะไรบ้างครับปิ้ง นี่
ชาลี
เสื้อเด็กนะครับ ของฮาซันนี่ฮาซันถือเสื้อเสื้อเด็กครับ อ่าของฮาซัน
โคชงง
อ่าสีเขียวนะครับ
เด็กๆ
ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โคชา
ของฮาซันก็มีสีดำโอ้โหอันนี้สวยเลยอ่ะอันนี้เป็นเสื้อโปโลสวยไหมลูกสวยไหม
ช โค
นี่ <laughs> จากป้าย สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ได้ในมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวให้ฮัสซันใส่ลองให้ดูนะครับ ทุกตัว นี่เป็นกางเกงครับ กางเกงจะเข้าคู่กับเสื้อเกรด player ของเราตัวนี้เลย
Kaki papa, kaki,
ใช่ครับใช่ครับ กางเกงแบบไปเอง
kaki papa eh,
นี่ อันนี้นี่ภูมิใจนำเสนอ อันนี้สวยมากครับ
papa, kaki pupu.
ใช่ลูกใช่วุ้นนี่ อันนี้คุ้มมาก อันนี้คุ้มมากๆ
Ani, ani, ani kok mama.
อัน นี้เป็น ปีใช่ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ
Pak.
ถือว่าคุ้มมากๆ ได้มาไม้แขวนก็ได้นะครับ ถุงใส่เสื้ออีก เป็นเสื้อเกรด player โอ้โห ข้างในนี่ สีแบบว่าสวยสดงดงามเลยนะ ตัวนี้ นี่ครับ ฟิง นี
พี่
่
นี
อ่่า นี่โอ้สีสวยเลยอ่ะนี่ครับ
ที่
ราคาป้ายเกรด player
ที่เขามามา
ใช่ สีสวยมากๆลูกนี่ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ
ค่ะเอเอนะคะค่ะปูปู
สวยงามสวยงาม อันนี้สวยจริงๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเกรด player ใส่ ใส่เข้าคู่กันนะครับ สองตัวนี้ นี่ เสื้อกับกางเกง เข้าคู่กันเลย ไปกันที่พระเอกของงานอยู่นี่ ฟิง
เอ
โอ้โห เป็นแบบ
โอ้โห
box set มาเลย นี
เผ็ดมาก
่อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่า
ก็
อ่า ช่วง
ชอบ
คริสต์มาสปีใหม่นะครับ warrix เขามีการจัด box set นะครับ ก็อันนี้เป็นซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป จะได้เป็นกล่องอันนี้ แต่ของเราซื้อเกินนะครับ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้กล่องเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวจัดส่งกล่องมาให้นะครับ เป็น box set สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าซื้อครบก็จะได้เป็นในเรื่องของเฟกฟรีใช้ส่วนลดอะไรเงี้ย อ่าโอเคไปดูข้างในครับ เป็นอะไรกัน ฟิง ไปดูการเปิดออกมาเป็น เป็น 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 นี่ อ่านี
ดี อ่า
่ โอ้เบอร์สิบแปดเลย
นี่บอก ชีเบ
อ่า สกรีนมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเสื้อ
อาจจะมา อัน
ทีมชาติไทยนะครับ เกรดแฟนบอล
ใครดิปูปู
อ่า เกรดแฟนบอลนะครับ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะครับ
ชิบะค่ะ
นี่ครับ ไซส์ สอง แอล นะครับ แล้วก็ด้านหลังสกรีนเมสซี่เจครับ
ชิเกะค่ะ
ชนาธิปสรงกระสินธ์เรียบร้อยแล้ว นี่
งงนี่
สวยงามมากครับ
มาตะนามามา
ก็เป็นขวัญหลง
ฮัลโหล
ทีมชาติไทยนะครับ
ฮัลโหล
ในเกมที่ชนะคีร์กิสถานนะครับ มันก็ปลุกเรียกว่าศรัทธาแฟนบอลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ไปใส่ให้ดูนะครับ ว่าจะหล่อเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่า ไปจ้า
พี่
อ่าเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย โอ้ไหนครับ ไทยแลนด์อยู่ไหนครับ
ใคร
นี่ไทยแลนด์อยู่ไหน นี่ โอ้โห เสื้อก็
โอ้โห
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกนะ ดูครับใส่แบบเป็นแทบจะเป็นกางเกงไปแล้ว นี่ครับด้านหน้าด้านหลัง หล่อไหมลูกหล่อไหมอ่า โอเค เดี๋ยวไปกันที่ชุดต่อไปเลยครับ ปิ้งยานี่เปลี่ยนอีกหนึ่งชุดครับโหอันนี้ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห สีม่วง สวยงามมาก นี่ครับ หลังโล่ง ทีมชาติไทยอ่ะ โชว์ทีมชาติไทยนะ ไทยแลนด์ปูนปูนนี่
เดี๋ยว
อ่า โอเค ประมาณนี้
มาใหม่
สวยงาม
ของงาน
อ่า กอดอกไหมครับ นี่ อ่ะไปกันที่ชุดต่อไปครับ ปิ้งอ่าอีกหนึ่งชุดแล้วนี่โอ้โพท่าหล่อไหมลูกหน่อยโชว์ดิ โชว์ดิหล่อไหมนี่สีดำสวยงาม
ช ใครจะปูปู
อ่าโทษนะอันนี้ไม่มีไทยแลนด์บูลูกอ่า ได้ไหมได้ไหมนี่หมุนหน่อยครับหมุนหน่อยครับหมุนหน่อยครับข้างหลังเป็นสัญลักษณ์นะครับ warrix นี่อ่าหมุนมาครับหมุนมาหมุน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 โอเค
อาเชปิ
ครบหรือยังขอสั่งครบหรือยัง
โคชโกเก
ครบแล้วโอเคประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็อยากจะให้ ทุกๆคนนะครับกลับมาปลุกกระแสเชียร์ทีมชาติไทยของเราอีกครั้งหนึ่งในเอเชียนคัพนะครับไม่ว่าผลงานจะออกเป็นยังไงอีกสองนัดที่เหลือในเกมที่จะเจอกับทางด้านของโอมานแล้วก็
อา โอโอ
ซาอุดิอาระเบียนะครับ
เบ
ฝาก เชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติของเราด้วยครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดฝากกดอะไรนะ
ฝากกดวีวี
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กดค่ะ
ช่องของเรานะครับ Seeดู YouLike กันด้วยนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
เชิญเลยค่ะ อันนี้ค่ะ
อ่าโอเค โอเคไหม
เค
โอเคครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ก็บอก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน่ารักน่ารักหน่อยสวัสดีครับสวยสวยสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊าย
มั่วละมั่วละมั่วแล้ว
มีเครดิตส่งท้ายนะครับสืบเนื่องว่าเรารอทางด้านของ warrix นะครับส่งกล่อง premium box มาให้ไปดูข้างในกันดีกว่าครับมีอะไรบ้างเปิดมาปุ๊บนี่ มีรูปนักเตะทีมชาติไทยนะครับ โอ้โหพร้อมกับชุดใหม่ครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นชุดเหย้าในกล่องมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับพี่กล่องมาเป็นลายเซ็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นนฤบดินทร์นะครับชนาธิปธีรศิลป์กำพลบดินทร์นะครับชิ้นต่อไปเป็นฟรีเฟกนะครับเฟกฟรีเลยไม่ว่าจะเป็นชื่อใครก็ตามนะครับแต่ว่าฟรีเฉพาะเกรดไทยนะครับถ้าเป็นเกรดญี่ปุ่นต้องเพิ่มเงินนะจ๊ะส่วนชิ้นสุดท้ายเป็น voucher นะครับซื้อครบ หนึ่งพัน บาทลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทนี่ไม่ได้หลังกล่องครับ Change the beginning is now กล่องพรีเมียมมากเลยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าจุ๊บจุ๊บ <laughs>
<laughs>